สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube แฟนคลับลุงพล ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆ ไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube ค่อยบอกเจ้าแล้ว ได้พูดไว้ดังนี้ครับ เป็นไปตามที่เราคิด เขาไม่มาหรอก แล้วนัดมาทำไม ผมเสียเวลา2 วัน ผมโมโหมากเลย คุณทำเหมือนเด็กเลี้ยงแกะ เด็กเล่นขายของ โทรมานัดร้อยเวรเวลา 13 นาฬิกา แล้วเมื่อกี้น่ะ บอกผมติดทำข่าวอยู่ที่นู่นที่นี่ แล้วคุณจะนัดทำไม นัดหาพระแสงอะไร นัดมา2 วันแล้ว วันที่ 4 ไม่มา วันที่ 5 ไม่มาอีก เพราะฉะนั้นน่ะ ผมจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด 2 กระทง ให้ได้ 1. หมิ่นประมาทโดยโฆษณา 2. พรบคอมพิวเตอร์ กฎหมายตัวใหม่ เรามาดูกัน กูให้โอกาสมึงแล้ว แต่มึงน่ะ หลอกกูมา2 วัน ให้โอกาสคุณ2 วัน ก็ไปสู้กันที่ศาล ถ้าเหมือนเล่นขายของ คิดจะมาก็มา ขอบคุณร้อยเวรที่กกตูมที่ให้ความเป็นธรรมกับผม ร้อยเวรก็ให้ดูหลักฐาน ผมสั่งสอนคุณโดยใช้กฎหมาย ให้คุณรู้ว่าสิ่งที่คุณทำสื่อหลอกลวงประชาชน ทำสื่อแบบไร้จรรยาบรรณ ผมให้โอกาสคุณ2 วัน ร้อยเวรโทรตาม ปุ๊บ บอกติดทำข่าวอยู่ คุณน่ะกำลังหักหน้าร้อยเวรและหลายๆคน เคสนี้เจอไป2 กระทงหนักๆ ไปหาคำแก้ต่างเอา ผมมีพยานของผมเต็ม ผมจะเอาพยานของผมไปให้หมด มารอดูว่าสิ่งที่ผมอยากให้คุณได้รับกรรม ผมเป็นคนให้โอกาสคุณ ฝากไปถึงสื่อ สื่อหนึ่ง แค่นี้น่ะ คุณยังหลอกลวง โกหก ผมแต่งตั้งทีมทนายแล้วนะ 3 คน ให้ว่าความคดีนี้ คุณก็ไปแก้ต่างเอา ผมมีค่าเดินทาง ค่ากิน ค่าทนาย หลักฐานเรามีอีก ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube ค่อยบอกเจ้าแล้ว ป้าแตนได้พูดไว้ดังนี้ครับ ก็มีหลายๆอย่างที่บางทีน่ะ อาจจะไม่ค่อยเข้าใจกันเยอะแยะมากมาย ป้าไม่อยากจะพูดอะไรมาก แต่ลุงบอกอยากให้ป้าพูด เอาจริงๆนะ ที่คนแชร์ไลฟ์สดมาให้ดูน่ะ ให้ดูไลฟ์สดในการที่ถึงยูทูบเบอร์ที่อยู่กับลุงกับป้าที่นาฟังแล้วน่ะ แต่ว่ามันเป็นประเด็นดราม่าให้ป้าออกมาพูด ป้าก็จะพูดนะ ในประเด็นที่ป้าเข้าไปดูกับลุง เปิดคลิปดู ก็ฟังดูรวมๆแล้วก็คือ เป็นการที่ไม่พูดคุยกัน ผลเสียที่ยูทูบเบอร์อยู่กับลุงโดยเฉพาะพ่อใหญ่ พันลุงจิม ฟังแล้วว่ากรณีที่มีดราม่าเข้าใจผิดกันเกี่ยวกับลุงพันธ์ที่ไปทำบุญที่วัดศรีสะเกษที่วัดหลวงปู่เรื่องการขึ้นรถวันนั้นน่ะป้าจะชี้แจงเลยวันนั้นเราเตรียมรถกันว่าขึ้นรถคันไหน คันไหน วันนั้นป้าก็ถามลุงพันธ์ว่า รถกระบะมีใครขึ้นบ้างป้าก็เลยบอกว่าทำไมกระบะคันนี้น่ะบรรทุกเยอะจังเลย มันไม่แออัดเหรอลุงพันธ์ไปบอกเขานะ ให้ลุงพันธ์น่ะไปบอกเขาเพราะเขามีรถมาเองเดี๋ยวให้เขาน่ะเอารถเขาไป เพราะว่านั่งเยอะ คนกว่าจะถึง เลยให้ลุงพันธ์ไปบอกไม่ได้อะไรมากมาย เดินทางกันต่อไม่คิดว่าจะเป็นประเด็นหลายๆคนที่อยู่กับลุงกับป้าถ้าอะไรไม่เหลือบ่ากว่าแรงก็เข้ามาคุยกันได้เลยความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube นุ้ยพากินเที่ยวได้พูดไว้ดังนี้ครับ วันนี้เพิ่งทราบข่าวจากพี่นทีเรื่องการทะเลาะวิวาทมีคนหาเรื่องหน้าปู่พญานาคว่าสดไหมสดไหม มีคนอยู่3จำพวกไปลงบันทึกประจำวันไว้ ว่าลุงน่ะผลักอกเขา ซึ่งในกล้องวงจรปิดมันไม่ใช่เรื่องจริงซึ่งพี่นทีได้มาชี้แจงให้ฟังแล้วเรื่องคดีความที่เกิดขึ้น 1. วันนั้นได้มีการทำร้ายร่างกายกันจริงเกิดขึ้นพี่นทีกับฝ่ายตรงข้ามได้ไปแจ้งความและเสียค่าปรับแล้ว มีคน3จำพวกไปลงบันทึกประจำวัน ลุงเป็นคนทำร้ายร่างกายนุ้ยเพิ่งทราบว่าเรื่องที่เกิดขึ้นมันไม่ใช่เรื่องจริงทางร้อยเวรโทรหาพี่นทีว่า เรื่องที่เกิดขึ้นมีการจะมาขอไกล่เกลี่ยเพราะพี่นทีฟ้องกลับ เพราะเรื่องที่เขาไปลงบันทึกประจำวันไม่ใช่เรื่องจริงฝั่งเรามีกล้องวงจรปิดหน้าถนน4ตัวกล้องวิดีโอยูทูบเบอร์อีกหลายสิบตัวบุคคลที่เป็นพยานอีกหลายสิบคน ได้ยินข่าวว่ามีการขอไกล่เกลี่ย ซึ่งจริงๆแล้ววันนั้นลุงพลมีส่วนเกี่ยวข้องไหมไม่ลุงพลผิดไหมไม่ได้ทำเพราะเรามีเอกสารหลักฐานคลิปพยานบุคคลว่าใครอยู่ในที่เกิดเหตุทำอะไรบ้างได้ยินว่ามีการขอไกล่เกลี่ยฝั่งนั้นกลัวเสียชื่อขอเคลียร์ได้ฟังคร่าวๆจากพี่นทีเพราะพี่นทีนะไม่ยอมเรื่องที่เกิดขึ้นลุงพลไม่ผิดคนที่มีเรื่องคือพี่นทีเองเขาจะเล่นงานลุง เจอพี่นทีเข้าไปน่ะเลยหงายเงิบ ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube ค่อยบอกเจ้าแล้วได้พูดไว้ดังนี้ครับ คลิปนี้จัดสักดอกหนึ่ง ให้มาหน้าขาวสร้างคอนเทนต์ขึ้นมาแบบเลอะเทอะ เรารู้นิสัยอยู่แล้วว่ามันพยายามสร้างคอนเทนต์ต่างๆนานา มันหลุดมาในไลฟ์สด ว่าถ้ากู ถูกทำร้ายกูจะเปิดโปงให้หมดรอมานานแล้วนะ คือพยายามสร้างคอนเทนต์ว่าคนจะไปลอบทำร้ายหมาเห่าสร้างคอนเทนต์ให้ FC เป็นห่วงเรียกร้องความสนใจจาก FC ใครจะไปทำอะไรมึง พยายามสร้างคอนเทนต์ต่างๆนานาคอนเทนต์อื่นๆก็มีให้ทำทุกวันนี้ลงคลิปไปก็ไม่มีใครดูมันบ้านเมืองมีขื่อมีแปไม่ใช่ว่าใครจะทำอะไรกันง่ายๆหยุดเถอะคอนเทนต์แบบนี้น่ะ มาหน้าขาวสิ่งที่มาหน้าขาวทำอยู่ทุกวัน คำพูดของมาหน้าขาวอยากให้จำคำพูดไว้ดีๆว่าทุกคำพูดของคุณน่ะ เราได้จับจ้องทำการดึงคลิปทุกประเด็นที่คุณได้พูดได้หลุดออกมาในคลิปนั้น ในคดีต่างๆนานาที่พูด ฝนไลฟ์สด คุณเตรียมเอาคำพูดที่พูดไปตอบในศาลด้วยสิ่งที่มาหน้าขาวมานั่งด่าลุงพลป้าแตนวิเคราะห์มั่วสิ่งที่พูดมาอยากให้เซฟไว้ใน memory นิดหนึ่ง เป็นวันที่ขึ้นศาลมาหน้าขาวจะได้ ตอบประเด็นต่างๆได้จริง ถ้าจำคำพูดไม่ได้เรามีหลักฐานคอนเทนต์เหล่านี้จะย้อนกลับมาทำร้ายมาหน้าขาว ถ้าคิดว่าเจ๋งจริง ไปคุยกันที่ศาล อย่ามานั่งมโนเพื่อเรียกคะแนนสงสารความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube กฤษพลเดชวิสัย ได้พูดไว้ดังนี้ครับ วันนี้จะมาพูดถึงคดีน้องชมพู่ลุงพลป้าแตน ควันหลงจากเมื่อวานนี้ เป็นการไปศาลนัดแรกของลุงพลป้าแตนลุงพลไม่ได้ไปขึ้นศาลแต่คือไปศาล ไปฟังการสืบพยานปากแรกเป็นสาวิตรีปรากฏว่าสืบพยานไม่เสร็จจะไปต่อกันในวันที่ 9 สิงหาคม 2565 หลายคนยังไม่รู้ว่าคดีเป็นอย่างไรผมมาวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้เถียงและแย้งกับผม ก็ไม่เป็นไรก็ดีเป็นความสวยงามของระบบประชาธิปไตยแต่ ในวงสนทนาต่างๆเมื่อคุยถึงเรื่องนี้จะบอกว่าลุงพลเป็นคนทำผม จะเล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์เป็นอย่างไรเหตุเกิดเมื่อเดือนพฤษภาคม 2563 ปีแรกช่วงรวบรวมพยานหลักฐานสอบพยานแบบปูพรมปีหนึ่งเต็ม ถึงสรุปได้ว่ามีผู้ต้องสงสัยคือผู้ต้องหาคือลุงพล มีหมายจับขึ้นมาลุงพลก็ไปมอบตัวตำรวจก็พาลุงพลนั่งเฮลิคอปเตอร์มาสภ.ที่เกิดเหตุ ข้อกล่าวหาปีแรก 1 ลุงพลพรากน้องชมพู่มาจากพ่อแม่ 2 เมื่อพรากมาแล้วก็ทอดทิ้งน้องชมพู่โดยที่ปราศจากคนดูแลทำให้น้องถึงแก่ความตาย 3 จัดการเคลื่อนย้ายศพก่อนการชันสูตรพลิกศพเสร็จสิ้น ข้อที่ 3 ป้าแตนโดนด้วย โดยได้สอบสาวิตรี ไปเล่าให้ศาลฟังแต่สังคมเชื่อไปแล้วลุงพลผิด ยังมียูทูบเบอร์ที่อยู่ข้างลุงพล อดทนเพื่อไปรอถ่ายทำถ่ายทอด หลายคนบอกผมเข้าข้างลุงพล ก็คือมีลุงพลข้างเดียว ถ้าเห็นว่าลุงพลผิด ผมคงไม่ออกมาพูดแบบนี้หรอก